หนีบธงชาติไทยเอาไว้ แล้วบินอยู่ที่ไหนรู้ไหม ช่องอานม้า ช่องอานม้า ที่เราปักธงไปรอบก่อนน่ะเหรอ
เออใช่ บริเวณเนิน 677 ไงที่เราปักเอาไว้อะตรงเนี้ยฮะเออแล้วบริเวณตรงนั้นน่าจะยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว เลยมีการเอาโดรนขึ้นไปบิน แล้วก็เอาธงชาติไทยขึ้นไปโบกกลางท้องฟ้า เพราะตรงเนี้ยถือว่าเป็นเขตอำนาจอธิปไตยของเรา เหนือช่องอานม้าฮะ
แล้วภาพสวยใช่ลูกเล่นเธอเยอะเหมือนกันนะ
กองทัพไทยนะ
กองทัพไทย วันนี้ไม่ได้แค่การปัก แต่อันเนี้ยบินเลย
เอาให้มันแบบเจ็บๆแสบๆคันๆน่ะเวลาเขมรมันเห็นน่ะ
สัญลักษณ์แห่งอธิปไตยถูกเชิดชูผ่านภารกิจอากาศยานไร้คนขับ เชิดชูเกียรติวีรบุรุษนักรบไทย ช่องอานม้าเราก็สูญเสียไปเยอะนะคะ
ครับ
ในวันเดียว 4 นายก็มีฟีนิกซ์ไม่ใช่เพียงชื่อของภารกิจ แต่คือจิตวิญญาณนักรบไทยที่เข้มแข็ง กล้าหาญและพร้อมเสียสละเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน นี่คือโดรนภารกิจโดรนฟีนิกซ์ในการประกาศศักดาว่าวันนี้เนิน 677 แล้วก็ช่องอานม้า ที่บอกว่าพยายามที่จะตีคืนวันนี้ เข้าใจว่าน่าจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว หมายถึงว่าไล่พวกนั้นตีลงไปข้างล่างได้แล้วมั้ง พื้นที่เนิน 677 เนิน 500 แล้วก็ช่องอานม้า ตอนนี้ได้ทั้งหมดแล้วค่ะ